พูดถึงเรื่องของสิ่งแวดล้อมต่างๆนะคะ ตอนนี้เพิ่มศูนย์บริการเกษตรพิรุณราชกระทรวงเกษตรและสหกรณ์รวม สองพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด ศูนย์ทั่วประเทศ พร้อมให้บริการ E service อำนวยความสะดวกประชาชนค่ะ กระทรวงทรัพยากรขออภัยค่ะ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ ขยายศูนย์บริการเกษตรพิรุณราชเพิ่มเติมนะคะจำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด ศูนย์ รวมทั้งสิ้น สองพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด ศูนย์ทั่วประเทศ หลังจากก่อนหน้านี้นะคะ ได้มีการตั้งศูนย์บริการเกษตรพิรุณราชเมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคม ศูนย์นี้นะคะเขาจะให้บริการประชาชนนะคะในการขอรับบริการร้องเรียนร้องทุกข์เกี่ยวกับด้านเกษตรหมดเลยนะคะ ทั้งนี้ได้มีการปรับปรุงให้สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาล เน้นเรื่องของการใช้เทคโนโลยีนะคะเพื่อลดขั้นตอนความยุ่งยากต่างๆ อำนวยความสะดวกและเพิ่มประสิทธิภาพของศูนย์บริการ โดยเพิ่มงานบริการ E service ของหน่วยงานในสังกัดจาก สิบเอ็ด หน่วยงานรวม ยี่สิบสอง แอปพลิเคชันนะคะเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้นะคะใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์นะคะ พี่น้องเกษตรกรก็จะได้
อืม
สะดวกรวดเร็วด้วยนะคะ
ครับผม